สวัสดีครับผมเอกครับวันนี้นะครับผมพามาดูนะครับที่ดินครับพิกัดอยู่ที่คลอง9นะครับก็แปลงนี้ครับเป็นพื้นที่ขนาด1ไร่นะครับอยู่ไม่ไกลจากถนนรังสิตนครนายกนะครับขับรถเข้ามาจากปากทางเข้ามาถึงที่นี่ก็ประมาณ450เมตรนะครับก็จะมาถึงที่ดินเลยก็ข่าวดีนะครับสำหรับท่านที่อยากจะมีที่ดินขนาดสัก1ไร่เหมาะสำหรับปลูกบ้านครับปลูกบ้านทำโกดังอาคารสามารถทำได้นะครับอยู่ในพื้นที่สีชมพูแปลงนี้สวยครับขนาด1ไร่หน้ากว้าง40แล้วก็ลึกลงไปด้านหลังใน40เมตรครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสวยมากเลยแล้วก็มาดูนะครับว่าความพร้อมของที่ดินเนี่ยมีเยอะขนาดไหนครับเห็นไหมครับ ถนนคอนกรีตนะครับถนนคอนกรีตเนี่ยกว้าง15เมตรนะครับเห็นไหมครับกว้างมากครับ มีถนนคอนกรีตขนาดใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากแล้วก็มีในส่วนของคูระบายน้ำนะครับวันนี้ไฟฟ้าก็มีแล้วนะครับเห็นไหมครับ ไฟฟ้าผ่านไปหน้าแปลงยาวไปถึงนู่นเลยท้ายแปลงเลยนะครับแล้วก็ไฟฟ้าประปาพร้อมก็แปลงนี้ครับเป็นแปลงที่เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูที่ดินนะครับว่าขอบเขตจากตรงไหนนี่เลยครับ หน้ากว้าง40เมตรครับจากเสาไฟฟ้าต้นนี้เลยไหมครับปกติเนี่ยตรงนี้ก็มีคนเช่าอยู่นะครับ คือป้าสมนึกในแกเช่าเดือนละ 3,000 ก็จากตรงนี้เลยครับต้นไม้ใหญ่นี่เห็นไหมครับ ก็จะเป็นเสาต้นนี้ครับ ความหน้ากว้างก็คือ40เมตรครับเสาไฟฟ้าต่อเสาไฟฟ้าเลยนะครับยาวมาครับที่ดินก็อยู่ด้านนี้ครับปรับถมไว้แล้วเห็นไหมครับ ก็ด้านหน้านี่ปรับไว้แล้วนะครับด้านหลังก็อาจจะมีบ้างที่จะต้องปรับถมดินหน่อยนะครับเพราะว่าด้านหลังเป็นป่ากก ครับนี่เป็นพื้นที่ด้านหน้าครับแข็งแรงมากครับที่นี่ครับแล้วก็เราจากตรงนี้เรามองเห็นเลยไหมครับรถวิ่งผ่านไปผ่านมาถนนรังสิตนครนายกนะครับตรงนี้เป็นตลาดต้นไม้ใหญ่ครับ ด้านหน้าเห็นไหมครับก็จะมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาที่เราเห็นแวบๆนั่นคือถนนรังสิตนครนายกครับขับตรงเข้ามาเลยครับที่นี่ครับฝุ่นไม่มีเพราะว่าถนนคอนกรีตที่นี่ใหญ่มาก ตอนนี้ก็เป็นแปลงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับจุดสังเกตง่ายๆต้นไม้ใหญ่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูข้างในแปลงนะครับมาเลยครับด้านในแปลงเนี่ยคือพื้นที่เนี่ยด้านหน้าเนี่ยที่ดินก็เสมอกับฟุตบาทอยู่แล้วนะครับความสูงของที่ดินเนี่ยปรับถมไม่เยอะนะฮะก็จะมีด้านหลังนิดหน่อยเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ต้นไม้ใหญ่เยอะแยะเลยครับ นี่ครับนี่เป็นในส่วนของที่ดินเห็นไหมครับ มีถนนคอนกรีตมีฟุตบาทแล้วก็ยังมี เห็นไหมครับพื้นที่ที่เป็นฟุตบาทมาอีกนะครับก็เกือบ20เมตรครับถนนด้านหน้าก็นี่ครับคือพื้นที่ที่ยาวเข้ามาด้านในนะครับก็ดินนี่ถมไว้หลายสิบปีแล้วครับแข็งแรงมาก เห็นไหมครับรถเครนเข้ามาได้สบายๆเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับนั่นคือที่ดินด้านท้ายนะครับแปลงนี้ครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับท่านใดที่สนใจนะครับโทรหาเอกได้เลยนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ดาว 10% นะครับแปลงนี้ครับขายเข้ากับราคาประเมินนะครับหาไม่มีอีกแล้วครับในพื้นที่ของถนนรังสิตนครนายกและเป็นพื้นที่ของคลอง9ด้วยถนนดีไฟฟ้าประปาพร้อมครับแล้วก็ถมไว้แล้วนะครับก็ท่านใดที่สนใจโทรหาเอกได้เลยนะครับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ดาวเพียงแค่ 10% นะครับ 088-145-1155 ครับรีบโทรมาเลยนะครับ สวัสดีครับ